มาแต่หากินนะ หำเดียว ไปหาเบิ่งอีแหล่ดู ตื่นบ่เดี๋ยวนี้ ออกมาแต่หากิน เขาเปิดประตูไปเลย โอ้ อีแหล่ไปไส ไปหาเบิ่งดูหาแหล่ทางลุ่มโพ มาเก็บมะกอก เหลือหมูกินพี่น้องเอ้ย มะกอกก็ได้ มันพอดีตำ หมูมันกินแล้วก็บ้วนออกคักเลย มันกาบออก บ้วนในไหม กินกาบมัน บ้วนในมันออก เห็นบ่ ที่เห็นเป็นในๆ หมูอะไรกิน หมูบ่หลาย หมูเฮาขายออกหมดแล้ว ตามปีกายนี่เฮาบ่ได้กินฮอดมะกอก หมูกินหมด ปีนี้หมูสองโต เหลือสองโตหนึ่ง มันละพอได้ให้เฮาเก็บนี่ฮะ มันกินแล้วก็บ้วนเอาในมันออก พอดีเก็บเมือตากแดด ส่งไปประเทศนอกให้เพิ่นนำ ได้หลายเติบ เต็มหมดถุง ไปไป ออกหากินได้ ไปอิสระ อิสระ อิสระ คันแข้ว เนื้อตันฮ้อนแล้ว สิพากันขึ้นไปเทิงพู้นบ่ สิพากันขึ้นไปนอนแล้วบ่บัดนี้ฮะ มันฮ้อน อย่าบ่ลงไปหากิน อย่าพากันขึ้นไปนอนอยู่บัดนี้ มันแดดฮ้อน ตอนนี้ก็ตะเว็นเที่ยงสิบ่ายโมงแล้ว พากันย่างตามหลังกัน เอาล้อล้อเหลือสองตัว ไปละบัดนี้ ขึ้นนอนแล้ว สบายหมู กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ตอนตื่นมาก็ไปหากิน คือว่าเพิ่นว่าสิพากันออกไปทุ่งนาข้างนอกบ่ เพราะว่าเฮาปล่อยให้มันออกไปหากินข้างนอกพู้น โอ้ย ยันแม่นอยู่ค่ะ นึกว่าประตูเปิด เฮาปิดประตูไว้บ่ให้ออก ขี้คร้านไปไล่เอา เพราะว่างัวควายเขาเริ่มลงมาแล้ว ย้านงัวควายเขาซนแม่นอีหลีพู้น พากันไปไขประตูเลยพู้น ประตูปิด เบิ่งดูประตูปิดแล้วสิพากันเฮ็ดแนวใด บัดนี้จอบเบิ่งดู มาเด้อ มาเด้อ ประตูปิดบ่ต้องออกดอก มื้อนี้หากินอยู่ข้างในนี่ละ มาเร็ว เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ.